นะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ลูกตอกสายแข็งก็เดินทางกลับ ต่างจังหวัดนะครับ หยุดยาว เราจะเริ่มต้นใหม่ก็ เป็นวันที่ 17 นะครับ หลังวันที่ 17 ถึงจะมีการ รับออเดอร์หรือว่าส่งของให้ใหม่นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้รับ ของก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มันทำไม่ทันจริงๆ แล้วก็เป็นหยุดยาวขนส่ง ที่เราใช้กับเขาอยู่ก็เขาก็หยุดยาวเหมือนกันนะครับ ใครที่รอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ทำไม่ทันแล้วก็ส่งให้ไม่ทันวันหยุดยาวนะครับ ก็ลูกตอกสายแข็งก็ มีการอัปเดต ก็จะอัปเดตให้ได้ รู้ ทุกคนนะครับ ว่าจะ เริ่ม จ่ายงานหรือว่าส่งของเนี่ยประมาณวันที่ 17 18 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็ ผมค้างอยู่ประมาณ 5 ออเดอร์นะครับ ก็น่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับ หลังวันหยุดยาวนะ ปีใหม่ไทยเราหยุดก็ ไปเที่ยวไหนกันก็ ขับรถ ไปกับรถกับลาก็เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ สำหรับลูกตอกสายแข็งเดี๋ยวมีอะไรก็จะ อัปเดตให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีข่าวสารประมาณนี้นะครับผม ก็ สวัสดีครับ